ขายยำครับผมทุกอย่างอย่างละยี่สิบบาทครับผม วันหนึ่งได้ห้าพันถึงหกพันต่อวันนะครับผมนี่นะครับ แม่ค้าหน้าตาดีของก็อร่อยนะครับผมนี่ดูได้ครับผัดอะไรดูเองเด้อพ่อแม่พี่น้องผมรู้จักแต่ยำตีนไก่อย่างเดียวเด้อนุ่นยำตีนไก่อันนั้นลาบเด้อ อันนั้นอะไรไม่รู้นะยำหมูยอครับ อ่าโปรโมทใจเลย อ่า ครับผม ขายดีครับขายไม่ทันครับ นี่ ยำปลาหมึกก็มีนะตรงนั้นนะนี่ ไว้หลังสุดเลยของชอบผมเลยเนี่ยยำปลาหมึกอ่าเนี่ยยำตีนไก่ มาดูกันว่ายี่สิบบาทได้เยอะขนาดไหนครับมา ครับ
ยี่สิบเลยพี่ก่อนจ้าลาบหมูตับหวานมีนะคะ
ลูกค้ามาต่อเนื่องครับลูกค้ามาต่อเนื่อง
ตับหวานลาบหมูอย่างละยี่สิบเลยพี่ มีอะไรคะ ตับหวานหนึ่งนะคะ ลาบค่ะ